สวัสดีครับผมเอกกี้วัยรุ่นในตำนานครับและสัปดาห์นี้ฮะเราก็อยู่กับสี่อันดับสุดยอดคลิปของวัยรุ่นในตำนานครับและวันนี้เป็นคลิปอันดับหนึ่งของวัยรุ่นในตำนานครับลองไปดูกันซิว่าจะตรงใจเพื่อนๆหรือเปล่า ไปดูกัน
ผมเอกกี้วัยรุ่นในตำนานฮะการเป็นวัยรุ่นเนี่ยมันไม่ง่ายอย่างที่คุณคิดนะครับต้องอยู่อย่างสนุกสนานบนสังคมของโลกใบนี้ฮะวันนี้วัยรุ่นในตำนานเนี่ยจะสอนการใช้ชีวิตบน บี ที เอส ครับมีโพลหลายโพลเนี่ยทำการวิจัยมาแล้วว่าคนบน บี ที เอส เนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะอยู่กับโทรศัพท์ของตัวเองหน้าจอมือถือของตัวเองนั่นเองส่วนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นจะมองวิวนอกหน้าต่างนี่ฮะ ไม่เห็นสนุกเลยเราสนุกกับมือถือของตัวเองเนี่ยได้มากกว่าเกมที่อยู่ในมือถือนะครับเช่นอะไรนั้นนั่นก็คือลิงโทนของคุณไงฮะลิงโทนของคุณจะสนุกได้ยังไงเต้นสิครับจะเต้นยังไงนั้นไปดูกันเลย ฝากฝากถือแป๊บนึงนะครับ เต้นด้วยกันไหมฮะ ฮัลโหล เป็นยังไงล่ะครับความสนุกบนลิงโทนของคุณชีวิตบน บี ที เอส ของคุณเนี่ยจะไม่เงียบเหงาอีกต่อไปไม่เชื่อลองดู
เป็นยังไงฮะกับสุดยอดคลิปของวัยรุ่นในตำนานอันดับหนึ่งครับและนี่ฮะคือจุดเริ่มต้นของเอกกี้วัยรุ่นในตำนานครับ ถ้าใครเนี่ยได้ติดตามคลิปของวัยรุ่นในตำนานตั้งแต่คลิปแรกจนถึงณตอนนี้นะครับ ผมและทีมงานบอกได้คำเดียวเลยครับว่า ขอบคุณครับปีหน้าก็อย่าลืมดูนะครับ